วินมาสวัสดีซูเปอร์แมนด้วยนะมาวินมามาวินมามาวินขึ้นมาเลยครับ ขึ้นยัง ขึ้นวันนี้
ปีใหม่
ขึ้นวันนี้
ปีใหม่แต่แรกด้วยไหม
พี่ใหม่ขึ้นมาทำไม พี่ใหม่ขึ้นมาทำไม
คิวคิว
ถ้าใครปล่อยพี่ใหม่ขึ้นมา มาวินพร้อมไหม พร้อมไม่พร้อมไม่รู้กูดันขึ้นแล้ว มาวินเรียกยุทธก่อนไหมประกาศก่อนไหม หรือยังไงมาวินมันยังไง หรือยัง
ประกาศก่อนเลย
สายยูเตอร์นะ
ไม่แล้วมาวินคุยกับกูไหมเนี่ยหรือยังไงบิน
เขาบอกแป๊บพี่
อ๋อแป๊บพี่โทษโทษ ทอดไข่คือ นี่เขาประกาศแน่เลยเนี่ยคนมาเยอะขนาดนี้ มาวินวันนี้ไปเจอขนมหรูมาเหรอ อืมเป็นไงบ้างอะ น่ารักใช่ไหมเออน่ารัก
คุยกับใครอ่ะ
<laughs> มันไม่คุยกับหนูอะพี่ พูดคนเดียวก็ได้ไม่เค อืม ทานโทษนะฮะ ยังไง ยังไง
มายัง
มาวินมา มามาวินมา จิบบิไม่มาจะปรับแพ้ฟาวแล้วนะ
มันมีการแพ้กันยังไงวะ
ไม่รู้อะไรคือชนะ
มาวินมาแล้ว
แต่ถ้า
ตาตา
ตาทายยังทุกวัน <laughs> เราเล่นวงนี้ทุกวันเราเลิกเล่นกันก่อนไหม
เผื่อบางคนยังไม่ได้ฟัง
อ๋อแล้วเจสันนะ
เนี่ยมาแล้วเขาบอกมาแล้ว
เจสันยัง
มาวินมา
มาวินมาแล้ว
มาแล้ว
เอ้าแล้วมาวินมาเป็นอะไรกับบูโน่มา เป็นอะไรกับออนอูมาเป็นอะไรกับแอนทิติมาเป็นอะไรกับ อามาวินเริ่มเลยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนครับได้ยินเสียงไหมครับถ้าได้ยินไหนดอกไม้ขึ้นหน่อยเร็วมา ดอกไม้ขึ้นมาหน่อยเร็ว <coughs> คนแรกเลยเนี่ย โอ้ยไม่
คนแรกมาวินต้องเปิดกล้องรู้ตัวยัง
ครับครับพี่ <laughs> รู้แล้วครับพี่ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยพี่เปิดไม่ได้อ่ะเอาได้แล้ว
อ๋อโทษโทษโทษ
สวัสดีครับ
อุ้ยโวยวาย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้จัดนอกบ้านเลยเนี่ย ดูแม่งโคตรเยอะเนี่ย ครับ คือพี่กันบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมใช่ไหมครับผมเอ่อ วี เอส Mode ถูกไหม เออแต่ว่าเป็นโปรแปลกๆใช่ไหมครับ วันนี้วินก็เลยคิดมาสองโปรด้วยกันครับนะคือ ตบยุงเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ยุงเยอะจริง โปรแรกผมคือโปรที่มีชื่อว่า Ice Bucket เออ อันนี้ฮิตมากเมื่อก่อนนี้ Ice Bucket เลยดีกว่านะ โปรที่สอง ชื่อโปรว่าอ่า Condom Challenge ป่ะ ใช่ป่าวะ ชื่อนี้ป่ะ มันมีป่ะชื่อเนี้ย
ใช่ใช่ที่เขาเอาใส่น้ำแล้วก็โยนลงหัวใช่ไหม
เออนั่นแหละ ใส่ถุงยางที่ที่ใช่
ที่เราเคยเล่นกันสองคนไง
สองคนใน
ที่เราเล่นกันสองคนไง
ฮะ วินวินเนี่ยพี่เหรอ
ที่เราใส่ถุงยางเล่นกันไง ที่มันมีน้ำข้างในที่เราเล่นกันไง ไม่ใช่เหรออ่ะโทษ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 
สวัสดีครับพี่ อ๋ออ๋อไม่ใช่
กลับมาก่อน
ไม่ ไม่ใช่แหมพี่นะครับนะ เฮ้ยวินจะตั้งเอาเอ่อ Ice Bucket เป็น หิมะแล้วกัน และก็ condom เป็นถุงยางแล้วกันนะนะครับผม เวลาเท่าไหร่พี่ ร้อยแปดสิบวิใช่ไหมโอเค
หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีค่ะ
โอเคครับผมได้พี่ เราจะบอกว่าพี่ดูดิ ขี้ขู่ป่ะครับ
เอ้ยอันนี้เราเคยใช้
มันลายคูมะนะพี่ มันแบบไม่เหมือนใครแล้วพูดจริง นะครับ เอามาระหว่างรอผมร้อยแปดสิบวินะครับนะ หิมะกับถุงยางนะพี่นะ โอเคผม ไปครับ ขออนุญาตตั้งก่อนนะพี่นะสักครู่ครับผม ถุงยางเป็น เป็นเป็นเป็น condom ใช่ไหม condom Condom Challenge และก็หิมะเป็น Ice Bucket
พิมพ์ถูกไหม
ถูกครับ ร้อยแปดสิบวิ ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง จัดหน่อยเร็วมา มาอยากเห็นอะไรกันวันไหนว่า จะเอาอะไรสามนาทีเนี่ยโอ้โหยังนานเลยว่ะ มาแล้วครับผมยางมาหนึ่งนะครับนะ ทุกคนบอกเลย บอกก่อนนะเว้ยถ้าเกิดใครดูมาวินนะ บอกเลยว่าวินเป็นคนจริงใช่ไหม นะครับ ลองส่งมาก่อนดีกว่า ดีไม่ดีอาจเห็นสองโปรนะอันนี้นะครับ เอาหรือยังเอาหรือยังนะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมาครับ ไปขึ้นมาขึ้นมา มีไม่มีขึ้นมา เฮ้ยพี่มันเงียบไปปะวะเนี่ย
อ่าโอเคเดี๋ยวช่วยคุย
พี่วินเป็นไปแล้ว
มาแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
เรา user เขาอ่านออกเลยอ่ะ
มันมานี่ไง
ไอบาเกตอ่ะ ไอบาเกตคืออะไร
และยี่หร่า
มาแล้วครับตอนนี้ไอ bucket นำเป็นสามสิบสองนะครับทุกคนครับ
ไอ มึงจริงๆก็ออกเสียงว่าไอ bucket
ไอบาเกต
ไอ bucket พี่ตรงๆเลยนะพี่พี่คิดมากพี่เออ
ไอ bucket bucket อะ
นั่นแหละ bucket ก็ตรงๆแหละ
bucket อะ แล้วมึงเขียนไอบาเกต
แล้วก็ อะไรของพี่เนี่ยฮะ
โทษโทษโทษ
นั่นแหละของพี่เนี่ย นะครับ ตอนนี้เหลือสองนาที แต่วันนี้วินมีเรียกว่ามีคนผู้ช่วยไหมนะคนเนี้ย ไหนขอเชิญมาช่วยนะผมนะสามสองหนึ่งออกมาครับ มานี่มานี่ครับผมนี่ครับ นี่มาอีกแล้วผมนะครับนะ ฉายาก็คือไอจอมโหดนะครับนะ ไอจอมโหดนะครับผม <laughs> เข้าไปแล้ว ครับเข้าไปแล้วที่วินมาหรือว่ามาโหมด วี เอส ก็มีไอคนเนี้ยครับผม ที่ต่อยหน้าวินอะจำได้ปะ นั่นแหละ นะครับ คราวนี้เข้ามาแล้วผมกับไอมาร์เก็ตนะครับนะแล้วน้ำแข็งเตรียมยังครับ ไหนไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยน้ำแข็งโชว์หน่อย
นะห้าสิบวิสุดท้าย
มีน้ำแข็งกับ
user
ห้าสิบวิอ่ะ เอางี้ดีกว่าใครอยากเห็นทำสองโปรไหนดอกไม้ขึ้นมาหน่อยดีไหม มีไหมสองโปรมีไหม มีไหม สี่สิบวิสองทะลุขึ้นมาทำสองโปรเลยมา สี่สิบวิขอสองลุได้ไหมครับ ได้ไหมครับ สี่สิบวิสองลุถ้าพร้อมแล้วไหนอยากเห็นจังมีไหม มีไหมสี่สิบวิสักยี่สิบวินะยี่สิบวิมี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  ยี่สิบสี่วิยี่สิบสามวิมีมี รอดอย่างนี้ดิให้มันได้อย่างนี้ นะครับผมจบเลยดีกว่านะครับผม บอกเลยว่ามีถุงยางกับหิมะไม่เอาลุเอาแมรี่มิลุ โอเคครับผมได้ได้พี่นะโอ้ยอ่ะขอบคุณสำหรับพี่คิดได้ใจนะผมเพียงผมครับนะ สองรู้สัญญาเราว่าอะไร ทำสองโปรใช่ไหมอ่า นะครับสองโปรกันเอางี้ดีกว่าเราเริ่มที่โปรอะไรกันดีโปร ถุงยางก่อนไหม
เอาเอา bucket ก่อนดีเอา
ดีไหมถุงยาง
bucket ก่อน
เอามาเก็ตก่อนเหรอ
เออเปียกๆแล้วค่อยใช้ถุงยาง
เดี๋ยวเอาได้เอาได้พี่โอเคโอเคในเมื่อพี่ขอมาก็ได้ เอามาเก็ตนะ ไปครับสามสองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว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 คอมคอมโอ้โหนี่ก็จะเอาเดียวเดี๋ยวแหมวดิดิปวดไหม ไม่ดูตาม จะเอาเดียวเลยอ่ะแป๊บนึงขอเปิดแซวก่อนแป๊บนึงนะเออแป๊บนึงนะ <coughs> นี่ดีกว่ามา ไม่เฟี้ยวว่ะ อันไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ ไปแบบช้าๆเราจะไปช้าๆแล้วครับนะ ตั้งแต่หัวนะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนน้ำแข็งก่อน นี่นะครับ มา เอาตั้งแต่หัวลงมาเลย เออโอ้โห เออมาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ย
น้ำแข็งปลอมเปล่า
อ่ะพี่
น้ำแข็งปลอมเปล่า โทษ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 
พี่ดูแข็งดิไม่ใช่อะไรอะประเด็นนะแม่งเจ็บหัวไงพี่อะไรนะ ไปเลยคือโอ๊ยบอกโอ๊ยมึงมึงเอ้ยเอ้ย จบงานนี้ก็พอนะงานเดียวพอไม่มีแล้วงานหน้านะไม่ออกไปก่อนนะ โปรต่อไป โปรที่มีชื่อว่า Condom Challenge นะครับว่าไงแน็กมีแล้วอุ้ย อุ้ยหนาวอะ มา ว่าไงครับพี่ มีอะไรพี่ พี่น้ำเรียกครับผมพี่มีอะไรครับ พี่พี่ว่าไงครับ จ้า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 ย่อไปย่อไปขอบคุณผมอีกหนึ่งรู้จักพี่ดาวผมพี่ ผมครับ ต่อไปโปรที่มีชื่อว่า Condom Challenge คือโปรเอาอิคุมะนี้ผมครอบหัววินนะพี่นะ ตอนนี้คือมันเตรียมของเสร็จแล้วด้วยนะ นะครับพร้อมมากครับนะ มาผมกับโปรที่มีชื่อว่า Condom Challenge สาม สองอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะขอซาก่อน มา อันนี้ขอซาบอกว่าคุงคิงฟุงฟิงกันนะ มาครับ อ๋ออ๋อต้องหัวนะ รับด้วยนะ อะไรวะเนี่ย แล้ว โอ้ มันไม่คอว่ะ
เอาใหม่เลย
ไปเอาอีกถุงมาไป ไปกับเร็วๆนะครับนะคือนะครับโปรนี้ใช่ไหมครับก่อนวินก่อนวินจะมานี่นะเชื่อคนเชื่อป่าวว่า ว่าวินวินวินเสียถุงยางไปแล้วเกือบสามถุงนะครับ ครับ วินเสียไปแล้วเกือบสามถุงใช่เพราะว่าเพราะว่าเมื่อตอนเย็นนี้นะครับวินก็ได้ไปเซเว่นมานะครับ เข้าไปในเซเว่นบอกเขาพี่ครับกล่องหนึ่งครับผมนะครับอะไรอย่างนี้ <laughs> เพราะว่ากลัวว่าวินเพราะวินคิดว่ายังไงก็คงจะไม่พอแน่ๆครับนะ นะครับแล้วถามจริงว่าอายไหม อายมากครับ
แล้วถ้ามันเหลือ
มันเหลือก็เอาไปใช้กับใช้กับ
กับ
อา condom challenge ต่อพี่
ไอไอ่ไอไอ อะ อ่า
ครับผมใช่ในงานหน้าอ่าใช่ไหม
อ่า
ใช่ในงานหน้าต้องมีต่อแล้วแหละครับนะ
และ ถ้าถ้ามันเหลือเยอะๆบอกเราก็ได้
พี่จะเอาไปเก็บไว้ครับ
โอ้ย
หรือหรือว่า <laughs> นะครับ อ่าเดี๋ยวรอไปนะครับเพราะว่าทุกคนเชื่อไหมว่าอันนี้คูมานี่คือวินไม่ซื้อนะเว้ยอันนี้คือ วี พี ให้มาเชื่อป่ะ คือให้มาแล้วคือประเด็นคือมันไม่มี มันไม่รู้จะไปทำอะไรขนาดนะ ใช่ป่ะนั่นแหละคือประเด็นเลยอ่ะพร้อมแล้วมาใหม่มารอบสองดอกไม้ขึ้นหน่อยมามาดอกไม้ขึ้นมาสามสองหนึ่งขึ้นมาครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา สามสองหนึ่งไปครับ ต้องนั่งพื้นไหมเนี่ย มา เฮ้ยมันช้าจังวะเนี่ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่ครับพี่ก็พอเหอะ
อ่ะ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 
พอเหอะนะเอาจริงไม่ติดต่อพี่แม่งเอ้ยนะครับวินเจ็บไปเนี่ย
เออเออเออ อ่ะอ่ะโอเคกลับขอบคุณ user ไป
อ้าวขอบคุณมากนะฝากกดติดตามใน Facebook วินแล้วก็ใน ไอ จี วินนะครับนะแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดอยากเห็นวินนะครับนะก็พูดเลยว่าติดตามได้ผมที่ห้องหกเก้าหกนะครับนะกับค่าย Talk Talk ขับนะผมจัดทุกวันเวลาสองทุ่มตรงนะครับนะสำหรับวันนี้ ผมครับไปแล้ว
คนที่สองคนที่สอง
บ๊ายบายครับ
ครับผม
ดับเลย
อ่ะแล้วยังไง เป็นยังไง
ลง
อ่า